ช่องที่1 rhythm 1เป็น snare นะครับ rhythm 2เป็น ชุด drum นะครับจะลองใส่ ไม่ใส่ ส่งไปสิ นี่คือใส่กระเดื่องนะครับช่องนี้จะเป็นกระเดื่องที่ rhythm ที่1 rhythm ที่1ที่2คือกระเดื่อง ลองฟังเสียง snare นะครับความแตกต่าง ไม่ใส่ เพิ่มความชัดให้ snare นะฮะ ฟาดให้หนักๆเลย ไม่ใส่อีกครั้ง ลองใส่ครับ เนี่ยฮะ ฟาดให้ หนาตึดเลย ฟังแล้วมีน้ำหนักนะครับ Insert นะฮะ ส่งสัญญาณ เติมเสียง snare นิดนึงเสียงเซเวิร์บ snare ใส่เอฟเฟกต์ snare หน่อยนะเพิ่ม งุ่มเศร้าพี่น้องเอ้ย setting ระบบเสียงใหม่ ทำความคุ้นเคยกับเขาหน่อยเพิ่มเสียง snare ให้น่าสนใจนะฮะ <laughs> สร้างความคุ้นเคยกับอิเล็กโทรน ตั้ง sound อิเล็กโทรนใหม่ ให้มันโจะโจะเหมือนเล่นกลองสดนะฮะ โจะโจะ มีงานมีการเอินใส่ได้ ก็ได้ไปตัวพี่น้องกินเหล้าดอกได้ไปตัวเกาสวง ให้พี่น้องเต้นพี่น้องสนุกสนานกันฤดูกาลปีใหม่จะมาฮอดเนี่ย นะครับ เพิ่มเสียง เน้นเสียง snare ให้มี reverb แล้วก็มีเสียงคอมนิดนึง เป็นรุ่นเล็กครับพี่น้อง รุ่น SX 600 แต่ว่าต่างซาวใส่ รายละเอียดในการ เข้าไปโดยการ กดปุ่มซ้ายขวาบนล่างแล้วก็จอย Enter แบบรุ่นเก่านะครับ เป็นแบบ ผสมผสาน เทคโนโลยีใหม่กับเก่า แค่ไม่รถกับสตาร์ทมือนะ <laughs> ถ้าเป็นรถก็เป็นสตาร์ทมือ ถ้ารุ่น 700 นี่จอจะเป็น สัมผัสเลยนะครับ ตัวนี้ยังใช้ปุ่มกดอยู่ SX 600 SX 600เงินหน่อยซ้ำหมานการหมานงานพี่น้องเอิ้นใส่จังสิเอาตัวใหญ่มาใส่ ฟังเสียง snare เปิดฟังเสียง snare เป็นตาเป็ด เกาสวงพี่น้องได้บ่ <laughs> แน่โจ๊ะ โจ๊ะ โอเคครับ เหตุการณ์ ใส่เอฟเฟกต์ให้เสียง snare เพิ่ม Attack เลยให้เสียง snare ให้น่าเต้นใส่ยิ่งขึ้นน่าเล่นน่าสนใจนะครับ โอเค ขอบคุณครับ